สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อมือสองพร้อมยางขอบ ยี่สิบ นะคะ สวยๆนะคะ ราคาประหยัดนะคะ ชุดนี้แลกเทิร์นล้อเดิมของลูกค้านะคะ เพิ่ม เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เปลี่ยนจากล้อเดิมนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ มาใส่เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ เปลี่ยนแนวนะคะ สวยๆนะคะ
ส่วนมากมันบ่โบกดอกตำรวจมันลำบากเรา
ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า